สำบายดีครับสำบายดีพี่น้องครับ หลังจากเลือกตั้งอบจ.แล้วครับ มาลุยงานต่อครับ มาเบิ่งโคกหนองนาโมเดลย่อมๆครับ ทุนหน่อย ทุนหน่อย ก็เฮ็ดสมหน่อยครับ โคกหนองนา แบบทุนหน่อยครับ ขุดสาครับ20 คูณ 25 เมตรครับ20 คูณ 25กับ YN11 ครับโชคชยากร 10 ล้อดินด่วนครับ กับรถไถ47ครับ รุ่นแรกๆออกมาแต่ที่คอนหมู่เลยครับ ตั้งแต่เปิดตัวที่แรกของ47ครับ ขั้นแรกของอำเภอเลยครับ ครับ พี่หลงครับพี่หลง พี่หลงสายแบกครับ มื้อนี้ ลงถอยดินในสา2คันครับมื้อนี้ มาเบิ่งความเร็วครับ YN11 ของเรา อายุหลาย เปี่ยมด้วยคุณภาพครับ กับโซเฟอร์ ระดับฝีมือครับ ผู้ทำงานนานกว่า10 ปีครับ <laughs> 10 ปี20 ปี <laughs> สาสองสั้นว่าสั่นโซเฟอร์เพิ่นว่า โคกหนองนาครับต้องเป็นจังซี่ครับอยู่ไสก็ได้ สิเป็นลักษณะนี้เบิดครับ เบิ่งดูสิขึ้นได้บ่ ขุดสาลึก4 เมตร 5 เมตรครับ ตามใจเจ้าภาพเพิ่น เอา ขึ้นไปแล้ว บัวด่ะ เอ้ยได้การได้การเครื่องยังบ่ฮ้อนควนกำลังไหล <laughs> โอ้สบายครับสบายไม่มีปัญหา ตื่นแต่เช้าครับตื่นแต่เช้าครับ โชเฟอร์เพิ่น ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วครับ ถ่ายแต่เช้าครับทันได้ฮอด2 โมงอยู่โมงนิดๆครับโมงนิดๆหลังจากเติมน้ำมันแล้ว ลุยงานต่อเลย โอ้เก้าขึ้นเทิงน้อดินคือบ่หลายปานใดวะ เบิ่งครับเบิ่งเหลี่ยมสาครับในการสโลป ว่าแม่นลิ้นเลีย พูดอะ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา บ่ธรรมดาครับความเร็วเบิ่งเอา คันบ่ว่าเพิ่นเก่าก็เปรียบเทียบกันมาเก็นสบายแล้วครับ ในการทำงาน <laughs> เพิ่นผัดอายุหลายเนี่ยจักหน่อย ค่าสึกหรอเพิ่นก็หลาย สิไปเปรียบเทียบกับ รุ่น 10 SM เพิ่นก็บ่ได้ละครับ ตามกระเยิ่มนี่ล่ะมีหน่อยก็ กินหน่อยมีหลายก็กินหลายคือเก่านี่ล่ะ <laughs> เพิ่นเบิ่งเอาครับ ดินตำมาพุยๆครับบ่เป็นก้อนบ่เป็นดาน หลังจากเปลี่ยน ซีลีน้อยมาใหม่ครับซีลีน้อยปั๊ม2ครับเสีย ยกแขนบ่ขึ้นอยู่หลายมือยามมื้อเช้า ป่านนี้เลี้ยวป่านแกงเสียเปียกครับ เสียแหงก็ยังบ่เลี้ยวป่านเสียเปียก ว่า เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา10 กว่าปีครับสภาพรถครับ10 กว่าปี บ่อยากโฆษณาครับ 20,000 กว่าชั่วโมงแล้ว <laughs> บ้านเขาคุยกันได้ 6,000 7,000 นี่ละโชคชยากรคุยกันเรื่อง 20,000 30,000 เลยชั่วโมงเลย <laughs> การทำงานของรถ บ่ต้องคุยหน่อยครับคุยหลายๆไว้ เบิ่งเอาว่าหลายๆชั่วโมงกับสภาพมันส่ำใดก็เบิ่งเอาครับ ยังสวยยังงามคือเก่าครับ เฟรมก็ธรรมดาครับอายุปานนี้ครับมีสนิมนิดๆ มีกล่องแก้วพร้อมนะครับ เบิ่งเอาดูกล่องแก้วเด้ รถโชคชยากร ว่าเป็นซูเปอร์ครับซูเปอร์ XM มาเบิ่งครับขึ้นบ่ได้บาดนี้ อ้าว มาสร้างเฮ็ดเหรียญแท้พอเหลีย <laughs> อย่าเฮ็ดเหรียญแม่ไปเนาะโอ้ตายตายตาย <laughs> โอ้ มาเบิ่งพื้นที่ถมครับ เอาขึ้นมาจาก สาครับซัมบเรียนพุ่นละ บริเวณเทประมาณ1 ไร่ครับ1 ไร่1 ไร่ ดินยักสิพอบ่พอเพิ่นดอก สั่งโซเฟอร์รถไถก่อนครับมันเอาขึ้นสูงโพด ดินสิบ่พอ เขียวๆใส่น้ำมูนี่มันเต็มก้อนไปยัง มันสิบ่พอ ใส่นี่มันเต็มก้อนตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นรถพักก็ได้ เฮ็ดเป็นรถพักอีกเอามาใส่พีรายมันเต็มก้อน มันสิบ่พอมันสิบ่อันนี้เด้เพิ่นมีงบส่ำนี้นึง บ่แม่นว่าให้สูงไปนะเอาตัวนี้มันเต็มก้อนนี่ เอา ลงแล้วข้างนี่เอา เอ้ย นิ่มไหลพี่น้องนิ่ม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 เอา อย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่น กับพ่อเลียครับ พ่อเลียสุนโหดครับ ตรงตลอดครับ ทางโค้งก็ตรงคือเก่า <laughs> ปวดแล้วปวดกระบอกดำบางไงครับ เสรีใช้ครับ คันนี้ดำเสรีใช้ครับ กระบอกบางไง ขาตักแตนบางไง สุดยอดครับแข็งแข็งแกร่งแข็งแรง อูเสรีใช้เพิ่นว่า เอ้ย กระบอกดำว่ามัน ต้นตาล ใหญ่หลาย เอามาเบิ่งคันนี้บาดนี้เกียร์ที่สองครับ ยายเพิ่นขึ้นบ้วยๆบาดนี้เพิ่นจะเป็นยังไง ขึ้นได้บ่นี่ โชคชยากร10 ล้อบ่มีเทอร์โบจักคันนะครับเด้อ บ่มักเทอร์โบครับซ่อมยาก หลายขั้นตอน จักปั๊มเสียจักเทอร์โบเสียบ่ฮู้จักครับควนขาวควนดำ เฮ็ดยากบ่เฮ็ด บ่เอา เอาแต่รถธรรมดาครับ 6D16 พอเครื่องยนต์195โอ้เดี๋ยว ความว่าแวดรวม เอา จบซะก่อนครับพอจะมีซะก่อน เอาขึ้นได้หรือวะคือจังไดเอา ไหวว่าสิจบบ่จบละเอา